ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม ชุดโต๊ะหมู่ไม้พยุงนะครับ ที่วันนั้นเราถ่ายไว้ยัง วันนั้นยังไม่ได้ลงสีนะครับ วันนี้เราลงสีเงาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเราไม่ได้ย้อมสีย้อมอะไรเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลายไม้ของเขาเลยครับ จะเป็นลายไม้พยุงโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ขนาดก็หมู่เก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดนะครับผมเก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดครับผม ตัวนี้เป็นไม้พยุงครับ ไม้มงคลครับ อันนี้จะเป็นสุดยอดไม้มงคลเลยนะครับ เป็นไม้หายากแล้วก็เป็นที่ต้องการมากๆครับ ตอนนี้ก็หาไม่ค่อยได้แล้วครับ ก็ทั้งร้านมีอยู่ชุดเดียวนะครับลวดลายสวยงามครับผม แล้วความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับถ้าขึ้นชื่อว่าไม้พยุง แข็งแรงแน่นอนครับผม นี่นะครับ โต๊ะหมู่ไม้พยุง หมู่เก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดนะครับผม สวยๆเลยครับ ชุดนี้ผมขายอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ มีอยู่ชุดเดียวเลยครับ เป็นชุดนี้เลยครับ หายากมากครับ ตอนนี้โต๊ะหมู่ไม้พยุง นี้สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ขาขาก็จะเป็นขาใหญ่หน่อยนะครับ ขาก็ขาใหญ่ แล้วทำออกมาก็ได้รูปทรงด้วยครับ รูปทรงที่สวยงามสมสมส่วนครับ ไม้ข้างบนก็หนามากนะครับ ไม้ข้างบนเป็นแผ่นหนาเลยครับนะ ใช้ไม้หนาเลย นี่จะให้ดูลายใกล้ๆเลยครับ สวยมากครับ นี่นะครับ นี่ลายไม้พยุง สวยๆเลยครับ นี่เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆเลยครับ อันนี้ก็จะมีกระพี้ตัด หน่อยนะครับ กระพี้ตัดเพื่อเพิ่มความสวยงามครับผม อุ้ย พยุงทุกชิ้นครับ อันนี้พยุงทุกชิ้นเลย ดูแผ่นได้ครับนี่ ดูกันชัดๆเลยครับ หมู่เก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดครับผม หมู่เก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดนะครับ นี่ครับ ให้ดูความสวยของแต่ละชิ้นงานเลย สวย ดูโต๊ะกลางครับ ดูฐานนะครับ ดูฐาน ดูขา ขาอะไรพวกนี้ก็เป็นพยุงล้วนนะครับ พยุงทุกชิ้นครับ พยุงทุกชิ้นเลยนะครับผม นี่ คัดไม้ให้อย่างดี คัดพิเศษ ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ หมู่เก้าหน้าเก้ายาวสิบแปดนะครับ ผม ขายอยู่ที่ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่ชุดเดียวเลยครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ